สวัสดีทุกคนน้อยจากช่อง D'duang Channel นะคะ มาคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาตั้งค่าการตั้งตั้งกล้องวงจรปิดเนาะ คลิปที่แล้วเราก็ทำลงไปแล้วนะ ก็ จริงๆก็อยากลงต่อๆกันเลยนะ แต่แต่รอให้ยอดวิวมันเยอะก่อนแล้วค่อยจะลง คลิปที่สองนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการใช้งานแล้วก็การตั้งค่ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค อันนี้เป็นรูป เป็นรูปตอนกลางคืนนะคะ แสงไฟมันจะเข้ามา มันก็เลยดูเหมือนยังสว่างเหมือนตอนกลางวันนะคะ จริงๆคือมันมืดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปจริงๆที่ถ่ายจากมือถือให้ดูกันนะคะ เปรียบเปรียบเทียบกันไปเลยว่า อันเนี้ยกล้องวงจรปิดกับอันเนี้ยถ่ายจากมือถือจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ
เฮ้ย จริงๆมันมืดแล้วนะทุกคน แต่ว่าอยู่ในกล้องวงจรปิดอะ คือแบบ มัน มองแบบ ยังดูขาวอยู่สว่างอยู่เลยอะทุกคน อันนี้คือกล้องนะ อาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู เนี่ย เห็นไหม คือแบบ มืด มืดมาก แต่อยู่ในกล้องแบบสว่างสวยมากเลย
โอเค อันนี้คือจะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ เราจะเอาไว้ในการดู ว่า เอ่อ ในกล้องเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ เอาไว้ควบคุมด้วยนะคะ ก็จะมีปุ่มบันทึกนะคะ บันทึกแบบเรียลไทม์นะ แล้วก็ปุ่มพูดคุยนะคะ ถ้าเราจะพูดคุยก็แค่กดปุ่มไมค์นะคะ ค้างไว้นะ เราก็จะสามารถพูดคุยกับคนในกล้องได้นะคะ
Wow.
ส่วนปุ่ม พี ที แซด เนี่ย เดี๋ยวจะมาอธิบายการตั้งค่าให้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนตรงภาพหน้าจอ ก็คือเราสามารถ snap หน้าจอ อ่า อารมณ์แบบแคปหน้าจอมือถืออะทุกคน โอเค แล้วก็มีปุ่มปรับคุณภาพนะคะ ปุ่มคุณภาพสามารถปรับได้ สาม แบบนะ เอส ดี แอล ดี เอช ดี นะคะ แล้วก็ปุ่มเสียง ปุ่มเสียงนี่คือเราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้ ถ้าเราอยากฟังเสียงคนในกล้องว่า เออ เขาพูดอะไรกันนะคะ เราก็กดเปิดได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตั้งค่า พี ที แซด พี ที แซด คืออะไร ไปดูกันค่ะ โอเค มาในฟังก์ชันของการตั้งค่า พี ที แซด นะคะ เรากดเข้าไปแล้วใช่ไหม มันจะมีอยู่สามปุ่ม ก็คือหน่วยความจำ หน่วยความจำฉาก อ่า ปุ่มนี้พอเรากดเข้าไป มันจะมีฉากหนึ่งถึงหกใช่ไหม อันเนี้ยมันเป็นการเซต เซตตั้งค่าให้มันจำฉากที่เราอยากจะเช็คดูกล้องแบบรวดเร็วนะคะ
Wow.
โอเค จริงๆ อันนี้มันสามารถตั้งค่าได้นะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าอยู่ตรงปุ่มฟันเฟืองอีกทีนึงก็ได้นะคะ มันจะมีให้ติดตามมนุษย์นะ คือ คือจริงๆอ่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันแปลมาเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่ง มันก็เลยเป็นภาษาเพี้ยนๆนะคะ ตั้งค่าฉาก เซตค่าให้เวลามันตามมนุษย์ มันตามคนไปฉากนู้นแล้วมันไปค้างอยู่ตรงนู้นนะคะ ให้เซตค่ามันกลับมาตรงฉากที่เราเซตไว้นะคะ อาจ อาจจะพูดแบบเข้าใจยากนิดนึงเนาะ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ปุ่มเวลาพัก เวลาพักก็คือ อ่า ให้กล้องมันกลับมาตรง อ่า ฉากที่เราเซตไว้กี่นาทีนะคะ ก็มี สาม นาที สี่ นาที สูงสุดถึง สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่เราจะตั้งค่านะ โอเค แล้วก็มาปุ่มซูมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซูมอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็นการซูม ซูมกล้องนะคะ ซูมขยาย ขยายเข้าขยายออก เออ จริงๆ ไอ้ ไอ้ฟังก์ชันเนี้ย มันไม่จำเป็นเลยนะทุกคน จริงๆเราใช้สองนิ้วอะ ขยายก็ได้ โอเค เสร็จแล้วก็มาในหมวดของไอ้มากกว่า พอเรากดเข้าไปคือมันจะมีอะไรก็ไม่รู้ ควิสอะไรนี่แหละ เออ คือเราลองตั้งค่าแล้วกดเข้าไปดู มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนปุ่มนี้ ก็เอาเป็นว่าข้ามไปนะ <laughs> โอเค ในส่วนของการตั้งค่าอีกที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นการตั้งค่าอยู่ตรงฟันเฟืองนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเข้าไปเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์นะคะ ก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ตรงเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ ส่วนตั้งค่าเวลาก็คือเป็นการตั้งค่า time zone นะคะ เราก็จะตั้งค่าเป็น time zone ของประเทศไทยนะคะ แล้วก็การตั้งค่าการโทรก็คือตรงเนี้ยมันจะสามารถปรับระดับลำโพงและเสียงไมโครโฟนระหว่างที่เราคุยกับคนในกล้องได้นะคะ แล้วก็มันเป็นสัญญาณเตือน อันนี้พอกดเข้าไปอ่ะ มันมีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากเลยใน ในสัญญาณเตือนนะคะ แล้วก็มาใน ปุ่มติดตามมนุษย์ อันนี้ก็คืออันเดียวกันที่เราตั้งค่า พี ที แซด นะคะ โอเค แล้วก็ การตั้งค่าโหมดการมองเห็นตอนกลางคืนนะคะ ที่เห็นเป็น ภาพสวยๆในกล้องวงจรปิดนะคะ นี่เลย โหมดฉลาดนะคะ สามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะคะ ตอนกลางคืนนี้จะสวยมากเลยทุกคน ก็สำหรับใครที่ซื้อกล้องไปแล้วก็สามารถ อ่า ลองตั้งค่าเล่นดูนะ ก็ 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 ก็ดีอยู่นะ โอเค ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้า ถ้าคลิปนี้คือแบบคนดูเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาทำคลิปที่สามให้ดูกันนะคะ มา จะมาพูดใน อ่า ส่วนของข้อดีข้อเสียของกล้องนี้ให้ฟังกันนะ ถ้า ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ไปแล้ว ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ไปแล้ว